เอาละฮะสวัสดีครับผมอยู่กับผม Boatsoso Channel นะครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า starbound นะผม วันนี้เดี๋ยวเราทำการอัปเกรด skill นะครับผมโดยที่เป็น quest ของนี่ครับผมคุณลุงคนนี้ นะครับเนี่ยลุงคนนี้นะครับผม โอเคก่อนอื่นเลย quest เขาจะตอนเริ่มเกมมาเราจะมารับ quest กับเขานะผมให้เขาจะให้เราไปหาแร่มาทั้งหมดประมาณ3หรือ4ชนิดเนี่ย ได้แก่เป็นนี่ครับผมแร่นี้ครับ Copper Bar Silver Bar Gold Bar ผม3แร่นี้นะครับ เอามาอย่างละ10นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอย่างละ10ก็ skill ก็จะมีแตกต่างกันไปนะผมเช่น วิ่งเร็วขึ้นโดดได้หลายทีแล้วก็แปลงเป็นลูกบอลนะครับผม แปลงเป็นลูกบอลนี่ไฮไลท์เลยนะครับผมเพราะเราสามารถแบบ มุดไปตรงไหนก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราขาดทองอีก2นะผมเอามา โอเค เดี๋ยวเรารับ quest กันเลยดีกว่านี่ครับผม นี่ครับ quest complete แล้ว นะครับโอเค เดี๋ยวเขาจะให้ quest มาอีกทีนะครับผมนี่รับไปเลยครับ เขาจะเอานี่ครับผม copper ไปเมื่อกี้เอาไป10นะครับผมแล้วก็ปั๊บรับไป อันนี้จะเป็นเหมือนการทดสอบการใช้ skill นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เป็นการใช้ skill นะครับผม อันนี้จะเหมือนไม่มีอะไรครับผมให้กดไปกดเดินหน้าผมกด D นะครับผมเป็นการ เขาเรียกอะไร dash ไปข้างหน้านะผมเนี่ยครับ เรียบร้อย แล้วก็ dash ไปด้านหน้าครับนี่ครับผมกด double นะครับผมเนี่ย double ไปมา แล้วก็จะมี cooldown นิดนึงครับผมเป็นเวลานิดนึง โอเคได้อยู่นี่ครับผมเป็น skill นะครับ โอเคเริ่มใหม่เมื่อกี้ลืม dash นะครับผม กดปุ๊บ dash อ้าวติดหาย โอเคแป๊บหนึ่ง กด dash เรียบร้อยมาไม่ยากไม่ยากครับ ไป dash เปิด dash เปิด dash ติดเริ่มใหม่โหยาวเลย โอเค พอดี เต้นหนึ่งเริ่ม ทำไมกดไม่ติดครับเมื่อกี้กดไม่ติด เอาใหม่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  ยาวเลยกูเอาเปิดไว้สิ โอเคนะครับผม ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้เป็น dash ไปนะครับผม dash ไป โอเคนะครับ delay อึ๊บนี่ครับโดนแช่แข็งเรียบร้อย ไป เรียบร้อยครับ จังใดแล้วเนาะ รู้สึกว่าจะต้องไม่โดนเลยสักครั้งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ อ๋อเขาจับเวลาด้วยครับ โอเคอ๋อเขาจับเวลาถึงว่าโอเคครับเรียบร้อยเสร็จแล้ว โอเคนะครับ นี่ครับผมเราก็ได้ ทำ quest เมื่อกี้เป็นการทดสอบการใช้ skill นะครับผมแล้วก็กดปั๊บ เป็นการ dash trick นะครับผมเป็น skill นี่ครับผมได้ skill มาแล้วครับ นี่ปึ๊บ ต่อไปเขาจะให้ quest เรามาอีก quest หนึ่งนะผมโดยการ อันนี้รู้สึกว่าจะใช้เป็น silver bar 10 นะครับผมเดี๋ยวผมแยกไว้ จะไม่ผิดจะใช้ 10 อันเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว copper 10 ผมเอามา 20 นะครับ โอเค กดไปปุ๊บนี่ครับผมใช้ silver bar 10 อันแล้วกดไปแล้วเราก็ส่ง quest ไปครับ แล้วก็จะให้เราเริ่มได้เลย แล้วกด ready ครับ โอเคอันนี้เป็น skill ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นแบบ jump นะผม double jump นี่ครับผมปุ๊บ เป็น skill ในการ ใช้ในการ โดดนะฮะ ช่วยได้เยอะเลย skill นี้ผมว่าปึ๊บโดดปึ๊บปึ๊บ อย่างตกจากที่สูงแล้วก็กด space bar อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการ โดดไปอีกขั้นหนึ่งทำให้เราไม่ต้องไอ้นี่นะผมเขาเรียกอะไรนะ ไม่รับบาดเจ็บจากการโดดนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยง่ายๆครับไม่ยาก ปึ๊บ ร้อย โอเคเราได้ไปอีก skill แล้วครับผมต่อไปอีก skill นึง อันนี้จะใช้ Gold Bar นะครับผม ต้องรอ quest มาก่อนเราส่ง quest แล้วนะครับผม Push Jump Trick นะครับผมเป็น skill ของเราต่อไปก็เป็น Gold Bar อันนี้ครับผมใช้ทั้งหมด Gold Bar 10 อันนะครับผม กดรับไปแล้วก็เริ่มได้เลยครับผมเริ่ม quest ได้เลย เรียบร้อยนะครับนี่แปลงเป็นลูกบอลนะครับผมกด F นะครับแปลงเป็นลูกบอล จะเป็นแล้วก็จะใช้แถบนี้ด้วยผมenergy นะครับ ในการแปลงเป็นบอลแต่ละครั้งต้องใช้ energy ค่อนข้างเยอะอยู่ ครึ่งหนึ่งเลยครับผมของหลอด นี่ครับแปลง ต้องระวังอย่าให้มันหมดนะครับผม energy ไม่งั้น จะมีปัญหานะครับผม ปึ๊บไปเรียบร้อยโดดแปลง ตรงนี้ก็จะยากนิดนึงต้องโดดแล้วแปลงเป็นลูกบอลนะผมปุ๊บเรียบร้อย ปึ๊บ นี่ครับ ทำให้เราไปไหนมาไหนได้สะดวกนะผมแบบที่แคบแล้วก็แปลงเป็นบอลได้อะไรประมาณนี้ โอเคเสร็จไปแล้วอีก skill หนึ่ง ครับ ต่อไปเป็น เดี๋ยวก่อนรับ quest ก่อน โอเคแค่นี้เราก็หมด trick หมดแล้วนะครับผมเป็น skill ทั้งหมด3 skill นะครับ มี อันนี้ครับผม dash ไปมาแล้วก็ double jump นะครับผมแล้วก็มีแปลงเป็นลูกบอลโอเค คราวนี้มันเขาจะเรียก option เสริมนะครับผมอย่างนี้ครับผมไปที่เครื่องนี้เลย trick นะครับผม นี่ครับอย่าง dash ที่แปลงเป็นบอลนะผมก็จะมีอยู่4 option ให้เลือกนะผมเราใช้ option แรกอยู่ ผมแนะนำเลยเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะ มันจะเกาะตามเพดานได้เลยครับผมโดยไม่ร่วงนะครับส่วนนี้ก็ อันนี้ผมส่วนตัวผมขอแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่านะครับผมแบบวับวับไปวับมา อันนี้ double jump ผมแนะนำให้เป็น multi jump นะผมโดดได้ประมาณ3ครั้งนะครับ เหมาะมากเลยเวลาเราตกจากที่สูงเนี้ยการพลาดนะครับผม แนะนำ วิธีปลดล็อกแล้วครับผมก็ใช้นี่ ตัวนี้ครับผม ไมโครชิปนะครับผม trig card นะผมตัวนี้เลย หาได้ตามดาวตามกล่องตามดันนะผมจะมีหมดเลยบางทีก็ drop จาก monster ด้วย นะครับผมใช้ในการอัพนะครับผมพวกนี้ ก็ใช้ทั้งหมด8อันนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอย่างสมมติเราอัพไปแล้วอันนี้8แต่อันอื่นจะเป็น16หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็ เป็น trick เล็กน้อยๆนะครับผมในการเขาเรียกอะไรอัพ skill นะครับผมในการ เขาเรียกในการทำภารกิจนะผมมันจะง่ายขึ้นครับผมอย่าว้าไปมาครับ ปึ๊บปึ๊บโดดปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณเนี้ย แบบรอดในที่แคบอะไรประมาณนี้ผมเหมาะมากเลย ก็สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมา แนะนำการใช้ skill นะผมของตัวละครเฉยๆก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ